สวัสดีครับ ผมดีใจมากที่ผมสามารถพูดไทยได้แล้ว
วันนี้ก็ทดลองใช้ Sora AI มา หนึ่ง ชั่วโมง นันก็จะมารีวิวให้ฟังกันดูนะคะว่าวิดีโอที่สร้างจาก Sora AI นั้นมีคุณภาพเป็นอย่างไรค่ะ อันนี้เป็นการทดลองแบบง่ายๆ เขียนพร้อมง่ายๆนะคะ ว่ามันจะสร้างคอนเทนต์แบบไทยๆออกมาเป็นอย่างไรค่ะ
Sora AI ก็คือ AI ที่เปลี่ยนข้อความหรือรูปภาพเป็นวิดีโอ ซึ่งเจ้าของของ Sora AI ก็คือ OpenAI ซึ่งก็เป็นเจ้าของของ ChatGPT นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะคะ เขาเพิ่งเปิดออกมาให้ผู้คนทดลองใช้กัน
วิดีโอที่สร้างจาก Sora ก็จะมาพร้อมกับเสียงโดยอัตโนมัตินะคะ แต่มันก็จะมีลายน้ำแบบนี้อยู่นะคะ และตัวหนังสือก็ไม่ถูกต้องถูกตรงนะคะ แต่คุณภาพโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็สนุกมากๆนะคะ เพื่อนๆก็ไปลองทดลองใช้ดูกันค่ะ
ตอนนี้ฟรีนะคะ ก็คือทุกคนสามารถใช้ได้แต่เฉพาะคนที่มีโค้ดเท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถใช้ Sora สอง ได้ วันนี้นันก็ได้ฝากโค้ดไว้ด้านล่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็เอาไปทดลองใช้ดูนะคะ ถ้าสมมติว่ามันยังไม่เต็มก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าโค้ดนี้มันเต็มแล้ว เพื่อนๆก็รอให้ OpenAI เปิดให้คนทั่วไปใช้นะคะ
มันก็ใช้พร้อมเป็นภาษาไทยง่ายๆนะคะ อย่างอันนี้ก็แค่บอกว่าผู้ชายพูดเป็นภาษาไทย
วันนี้เรามาส่องว่า Sora AI มันสามารถทำคอนเทนต์แบบ
แล้วก็ใส่สิ่งที่อยากจะให้เอไอพูดลงไปในเครื่องหมายคำพูดอย่างนี้นะคะ
ไทยๆ ได้ดี ขนาดไหนกันนะครับ
อันนี้เสียงใช้ได้แต่ตัวหนังสือก็ผิดนะคะ
ตามหาหนึ่งสูทสีขาว ขับถังไก่ทอด ขนาดยักษ์หนีตำรวจด้วยความเร็วเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตำรวจ สอง คันกับจักรยานยนต์ หนึ่ง คันตามไล่หลังมาติดๆเข้า
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เสียงภาพน่ารักแต่ว่าตัวอักษรก็ผิดนะคะ
แม่จ๋า กลิ่นอะไรหอมมากๆเลยอ่ะเหมือนไก่ย่างใช่ไหม ตัวเล็กขอคำเดียวก็พอ กัดนิดเดียวไม่แย่งเยอะหรอกนะ ตาจะเป็นประกายแล้วเนี่ย ถ้าได้กินจะนอนกอด
อันนี้ก็ใส่พร้อมว่าให้ปิกาจูร้องเพลงไทยนะคะ
ใจเพี้ยนตามจังหวะฝนพรำแสงดาวยิ้มแซมบนฟ้าฉันร้องว่าปิกาจูรักเธอนะเหมือนไฟฟ้าส่องใจให้สว่างไม่ว่าลมพัดไปไกล
อันนี้ก็ใส่พร้อมง่ายๆไม่กี่คำนะคะว่าเราต้องการอะไรอย่างเอไอก็สร้างออกมาประมาณนี้นะคะก็ดีอยู่นะคะนันว่า
เวโมรถไร้คนขับเข้าสู่โลกของจี ที เอ ไฟว์ดูครับว่ามันจะเอาตัวรอดบนถนนลอสซันโตได้หรือเปล่าระบบขับเองเปิดอยู่ทั้งหมดเห็นโดมบนหลังนี้ทำงานตลอดเลยเลี้ยวขวาเองเรียบๆไม่ไปชนรถ เอ็น พี
เราก็สามารถอัปโหลดรูปขึ้นไปได้นะคะ อย่างอันนี้นะคะ นันก็อัปโหลดรูปนี้ขึ้นไป แล้วเขียนพร้อมว่ากบพูดว่าอย่างไร และเจ้าหญิงตะโกนกลับว่าอย่างไรนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ
เจ้าหญิง ข้าอยากกินส้มตำปู
มีอะไรให้กิน มึงก็กินกินเข้าไปเถอะ เยอะไปแล้วนะ มึงน่ะ
ผลลัพธ์ที่ได้นั้นก็ว่าดีอยู่นะคะ ทีนี้นั้นก็อยากจะลองว่าถ้าให้พูดภาษาท้องถิ่นจะเป็นอย่างไร นันก็อัปโหลดรูปนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็อธิบายว่าให้เจ้าหญิงเปิดประตูออกไป แล้วให้ทำหน้ารำคาญ แล้วก็ตะโกนใส่เป็นภาษาอีสานนะคะ แล้วนันก็เขียนเป็นภาษาอีสานให้ เอ ไอ ทำนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ
รำคาญบักอันนี้เด หุ่นหวยขนาดเลย
นันคิดว่าภาษาท้องถิ่นก็ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะคะ
เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องไปที่เว็บไซต์ของ Sora นะคะ
ขอพูดนิดนึงนะคะ ณ วันนี้วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Sora สอง สามารถใช้สำหรับผู้ที่อยู่ในอเมริกาเท่านั้นนะคะ ผู้ที่อยู่ในประเทศอื่นๆ เขาก็จะทยอยให้ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าจะใช้เพื่อนๆจะต้องใช้ผ่าน วี พี เอ็น นะคะ แล้วก็เซตตำแหน่งของเราเป็นอเมริกานะคะ วิธีการใช้ก็ใช้ง่ายๆ มันก็จะมีตรงนี้นะคะ สี่เหลี่ยมนี้นะคะสำหรับให้ใส่ prompt มันจะใช้เป็น text to video ก่อนนะคะ วิธีการก็คือเราก็แค่ใส่ prompt ลงไปตรงนี้นะคะ นันได้เตรียม prompt แล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงที่มันมีไอคอนสำหรับ setting หรือตั้งค่านะคะ ก็ให้คลิกตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีให้เลือกนะคะว่าจะเป็นแบบแนวตั้งหรือเป็นแนวนอนนะคะ นันจะเอาเป็นแนวนอนนะคะ เมื่อเราพอใจแล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ เครื่องหมายส่งหรือ create video ค่ะ ก็คลิกค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาประมาณนี้ค่ะก็พูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ นันก็เลยเขียน prompt ใหม่นะคะ บอกว่าให้พูดเป็นภาษาไทย และผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาอย่างนี้ค่ะ
โอ้โหทำอะไรกันเนี่ย
ขี่ม้าค่ะพ่อ
ไม่ใช่ม้าไหวไหมลูก
ไหวค่ะเขาเก่งมากเลย
โอ้ยเก่งทั้งคู่เลยเดี๋ยวล้มระวังนะ
ค่ะพ่อ
นี่
ปัญหาอย่างหนึ่งที่พบนะคะ ก็คือถ้าสมมติเรามีตัวละครสองตัวพูดกัน บางทีมันก็ยากที่จะกำหนดว่าใครจะพูดลายไหนนะคะ เพราะว่าบางที เอ ไอ ก็พูดลายของคนอื่น แต่นันคิดว่าในอนาคตเขาก็คงจะแก้ไขให้มันสมบูรณ์ขึ้น
ขี่ขี่ไวได้ไหม ฉันกลัว อ่า ก็หลับตาเหมือนฉันสิ จะได้ไม่กลัว
ทีนี้นะคะ นอกจากเราจะใช้ text to video แล้ว เรายังสามารถใช้ image to video หรือว่าเปลี่ยนภาพเป็นวิดีโอได้นะคะ เราก็คลิกตรงนี้นะคะ ตรงเครื่องหมายบวก แล้วก็เลือกรูปที่เราทำไว้นะคะ แล้วก็อัปโหลดรูปขึ้นมา อัปโหลดรูปขึ้นไปแล้วก็ใส่ prompt ตรงนี้ อย่างตัวอย่างนี้นะคะ นันก็แค่บอกว่าผู้หญิงคิดว่า แล้วก็ใส่คำพูดลงไปนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าในความคิดของนันก็คืออยากให้คิดให้มีเสียงนะคะ ก็คือลูกสาวยังได้ตั้งร้อยบาท หลวงตาต้องให้ฉันเยอะกว่านั้นแน่นอน อย่างน้อยต้องพันหนึ่งขึ้นไปแน่ๆ เมื่อพอใจแล้ว ถ้าอยากจะเป็นแนวตั้งก็ได้นะคะ ตอนนี้นันตั้งเป็นแนวนอนอยู่ใช่ไหมคะ นันก็เปลี่ยนเป็นแนวตั้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็คลิกส่งค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาอย่างนี้นะคะคำพูดก็ใช้ได้อยู่แต่มันก็จะมีตัวอักษรอยู่และตัวอักษรก็ไม่ได้ถูกต้องถูกตรง
ลูกสาวฉันยังได้ตั้งร้อยบาทหลวงตาต้องให้ฉันเยอะกว่านั้นแน่นอนอย่างน้อยต้องพันหนึ่งขึ้นไปแน่ๆ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นันไม่อยากให้มันมีตัวอักษร นันก็เลยเขียนใหม่นะคะ โดยเพิ่มคำว่า no subtitle ไม่มีตัวอักษรอยู่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ
ลูกสาวฉันยังได้ตั้งร้อยบาท หลวงตาต้องให้ฉันเยอะกว่านั้นแน่นอน อย่างน้อยต้องพันหนึ่งขึ้นไปแน่ๆ
เราก็มาดูว่ามันจะสามารถสร้างเป็นเรื่องเป็นราวได้หรือเปล่านะคะ นันก็จะทำนิทานสั้นๆนะคะ ที่นันได้ฟังตั้งแต่สมัยนั้นเป็นเด็กๆนะคะ
รูปที่นันเตรียมนันใช้ Nano Banana ผ่าน Dzine เอ ไอ นะคะ เดี๋ยวนันจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะว่านันเตรียมรูปอย่างไร นันก็จะเริ่มคลิกตรงนี้นะคะ สมมติว่าเอาตรงนี้ตรงไหนก็ได้นะคะ ให้มันมี Chat with Banana ขึ้นมา ก็อย่าลืมว่าตรงนี้นะคะ ให้มันเป็น Nano Banana ถ้าเราไม่ได้อยากใช้รูปนี้เป็นรูปเริ่มต้นเราก็คลิกตรงนี้นะคะ ตรงเครื่องหมายกากบาทแล้วก็คลิกเครื่องหมายบวก แล้วก็เอารูปใหม่ที่เราเตรียมไว้ขึ้นมาอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ใส่ prompt ลงไปนะคะว่าซูมไปที่ใบหน้าของหญิงชราไม่จำเป็นต้องชราก็ได้นะคะ เพราะเธอก็ยังไม่ได้แก่มากนะคะ แล้วก็บอกว่าเธอกำลังใช้ความคิดค่ะ ก็ใช้ prompt ง่ายๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็คลิก generate ค่ะ รูปที่ได้ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ ถ้าเราอยากได้เราก็คลิกตรงนี้นะคะ ดาวน์โหลด นั้นแนะนำให้เป็น สอง เอ็กซ์ หรือ สาม เอ็กซ์ เพื่อความคมชัดนะคะ แล้วก็คลิก upscale ค่ะ มันก็จะดาวน์โหลดให้เรานะคะ เมื่อได้รูปแล้วก็นำไปสร้างเป็นคลิปสั้นๆ ตามวิธีการที่นันได้สาธิตมาแล้ว เมื่อได้คลิปมาแล้วก็นำไปตัดต่อใส่ Sound Effect เพิ่มเข้าไปเพื่อเพิ่มบรรยากาศ
ผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ
แม่แม่ถ้าหนูไปซื้อกางเกงในที่ตลาดหน่อยนะ
ได้ แต่ดูเอาเงินมาจากไหน
หลวงตาให้หนูค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะลูก
เมื่อวานนี้ตอนหนูไปเล่นที่วัดกับไอ้แดงกับไอ้ดำ ตอนหนูปีนต้นไม้อยู่ หลวงตาผ่านมาเห็น เลยเรียกหนูลงมา แล้วให้เงินหนู และบอกว่าให้แม่พาหนูไปซื้อกางเกงในค่ะ
ลูกสาวฉันยังได้ตั้งร้อยบาท หลวงตาต้องให้ฉันเยอะกว่านั้นแน่นอน อย่างน้อยต้องพันหนึ่งขึ้นไปแน่ๆ เพื่อเงิน เราต้องทำให้ได้ อึ๊บ อึ๊บ ปีนให้สูงขึ้นไปอีก
เอาไปซื้อมีดโกนนะโยม
ตกลง ฉันได้มาแค่ห้าบาทเอง
ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ไว้เจอกันในโอกาสหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แฟนคลับที่รักนั้นขอบคุณที่คอยติดตามสนับสนุนไม่เคยห่างทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุกการบอกกล่าวเป็นพลังใจสำคัญ